งามงามงาม ค่อยๆ เดี๋ยวสิหัก การันตีจากยายตาเด้อค่ะเด้อ ยายตาบ่แม่นคนมักกินเห็ด แต่แซ่บ แซ่บอาภาบอกว่ากินแล้วสิติดใจข่อยบอกแล้วว่าซั่นว่า เอ้ย ติดต่างบ่ได้กิน เบิ่งนะพี่น้องค่ะถ้าสิถ่ายรูปไปเบิ่งโอ้ข่อยเปิดแฟลชเกิน
ปกติข้อยมาโงยเอาโงยเอาเด้อยายแถวนี้ปีนี้
ปีนี้มันของก็ออกพี่น้องค่ะมันของก็ออก ป๊าด
อ้อ
หนามดินางหนามหนาม
โงยเลยนะ
เออโงยเลยหนามสิเงอะค่ะเกอะหนามไว้ให้ อืมพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อน นี่พี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย แซ่บแซ่บ
ได้กินแล้วติดใจสิล่ะ
อัน ได้กินแล้วติดใจบัดนี้ตามล่าหาเห็ดขอนสนพี่น้องค่ะ ตามล่าหาเห็ดขอนสน อันบ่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 เคยกิน บ่เคยกินกินแล้วแซ่บว่ามันเห็ดปวกบ้านเฮา เบิ่งนะพี่น้องค่ะถ้าสิถ่ายรูปไปเบิ่งโอ้ข่อยเปิดแฟลชเกิน
ปกติข้อยมาโงยเอาโงยเอาเด้อยายแถวนี้ปีนี้
ปีนี้มันของก็ออกพี่น้องค่ะมันของก็ออก ป๊าด
อ้อ
หนามดินางหนามหนาม
โงยเลยนะ
เออโงยเลยหนามสิเงอะค่ะเกอะหนามไว้ให้ อืมพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อน ฟังเสียงเด้อพี่น้องหักเออเอาไว้
บ่ม่วนนี้เอาไว้ ม่วนนี้เอาไว้เอาไว้เก็บรอบหน้า
ดอก ดอกเล็กน้อยเอาไว้ ปุ่นจุ่มหนึ่ง เอาจุ่มนั่นก่อน อุ้ย
เอาดิเอาไหม
นาง
เอาไหมมานั่งหาทั้งหาอยู่ดิ ปกติมันออกหลายแฮงขอนนี่มันมันออกคักซื่อๆ
มันบ่ทันได้ออกคักเบิ่งแหน่พี่น้องค่ะกำลังน้อยๆขอนอันตอนนี้สิบ่เอาสิเอาไว้
มันหน้า
เบิ่งเบิ่งจุ่มนั่นกำลังนุ่นดุนดินดันดินโอ้ยเว้าก็เว้าผิดอีกแล้ว ดันดินขึ้น ป๊าด อุ้ยขี้ดินทับคอไว้เบ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อข้อยสิเว้าให้ฟัง
เอาเอาเอาไป
คือเห็ดปวก เห็ดปวกกิกบ้านเฮาเลยค่ะเมื่อวานนี่แกงใส่ไก่แซ่
ว่าเลย
บแซ่บ
ว่าและสิมีคนอยากกิน
<laughs> โอ้ยญาติกินบ่หลายดอก <laughs> โอ้ยเอา
เอา ไปไปเบิ่งข้างหน้าข้างไหน
เอาดอกนี่กันมันอยู่ในดินสิได้
เอ้ยเอาไว้มันเนี่ย
เอาตีเอาไว้ตีซะ
ไปไป
ไปโอ้ยอันมันนั่นนี่แมงกินคักแล้วเห็ดน่ะแหละเนี่ยแมงกินปล่อยเรากินอยู่นี่แหละไปเอาเห็ดขอนสนเฮาจังแซ่บ
เสียดายเห็นได้มัน
โอ้ยพี่น้องขาเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เดี๋ยวเด้อ
มันบานทิมเบิร์ดเนี่ย
เอาได้อยู่มั้งนาง
บ่เขาบ่เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยผุ่นซุ้มหนึ่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เดี๋ยวไปเอาจุ่มทางในก่อนพี่น้องค่ะจังเอามาเอาอันจังมาเรียกเบิ่งอันนี้เนาะโอ้ยเบิ่งแน่อันนี้มันบานบานทิ่มหมดแล้วพี่น้องค่ะเบิ่งแน่เดี๋ยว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 พี่น้องสิพามาคอยยอมเอานี่มันมีแต่เห็ดเพิงโอ้ยเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง
เอาต้องเอาแต่ดอกมันอย่างเดียว
บ่ขาไปเฮ็ดแหนมบ่ได้ตินางฮะขาดีๆอยู่ที่พี่น้องค่ะมึงหักเปาะๆแน่บ่ทันได้เฒ่าคักเด้นางนั่นนางมักแต่อันน้อยๆข่อยน่ะไปพ้อมาจุ่มหนึ่งข่อยเลยเว้าให้นางโอ้เบิ่งแหน่กรอบเปาะๆเว้าให้นางฟังนางก็เลยตื่นนางก็เลยไปยายข่อยพาไปเบิ่งเห็ดป่านี่ข่อยพ้อซุปีข่อยไปเก็บซุปีว่าซั่นเบิ่งแหน่ค่ะกรอบดีดีคือกันรสชาตินี่คือสิคือเห็ดอันน่ะอิหยังก็ล่ะเห็ดอันน่ะโอ้ยหญ้าก็มาก่อของข่อยคือเห็ดปวกกิกบ้านเฮาเลยคือเห็ดปวกบ้านเฮาเลยพี่น้องคือกันกับเห็ดปวกบ้านเฮาเลยแซ่บแซ่บได้กินเหรอปีนั้นบ่กล้ากินเด้อถึงมันเป็นเห็ดขอนสนธรรมดาอันนี้มันพันธุ์น้ำผึ้งเด้อค่ะเด้อพันธุ์น้ำผึ้งพันธุ์ Honning นี่นี่นางนั้นบ่กินข้อยก็สิเอาขาไปคั้นส้มละข้อยดอกมันก็จั่งว่ากันเดี๋ยวเบิ่งแหน่ค่ะอืมโอ้ยอุ้มนี่เฒ่าคักแล้วบ่เอาค่ะเฒ่าคักแล้วอุ้มนี้มีบ่นางแซ่บ
ขามันเขากินแต่ดอกอ่อนถ้าดอกเขาถ้าดอกบานเขาบ่กินขามันมันเหนียว
ติ
มาเถียงมาตายติ ว้าย
โอ้บ่เคยกินเนาะสูสิได้ โอ้ย
โอ๊ย
เป็นปุ่มเป็นโงนป๊าดพี่น้องเบิ่งเสสมเสยคักๆมึงเนี่ยมึงเนี่ย
นี่แนวเหนียวแซ่บยายเอ้ย
คือเห็ดปวกขามันสิคือเห็ดปวกเนาะตอนเฮาง่ายขึ้นมาจากขี้ดิน
อืม แม่นนี่ล่ะ
มึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิได้ไปล้างทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
แทนเห็ดปวก นั่นล่ะ
สิเต็มตาแล้วพี่น้องค่ะที่ได้จุ่มนึงเห็นอยู่นี่มั้งค่ะ
ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ๊ยตาแฮ่งบ่ดีบ่ได้ใส่แว่นมา มันออกไวผิดปกติปีนี้
โอ้ยจุ่มนึงตัวเตะว่าหั่น
แต่ว่ามันหั้นบ่ออกหนาคือปีกายปีกายออกหนาแรง
มันก็สิออกไปเรื่อยๆเลยนี่นี่นี่ มันสิออกไปเรื่อยๆเลยนี่
อีหลี
มึงอาพาข่อยเตะคอหักคอล่อ
อ้าวหัก ดอกมันบอบบางอ่อนไหวมาก
แมนอ่อนเปาะเปาะเปาะ ป่านเห็ดปวกอัน เฮาขุดเอาในดินน่ะโลด
อยากดอกงาม
เออเอาโลด เดี๋ยวไปหมกช่วยป่านกิน อันน้องสาวล่าเซเลอร์มูนได้กินน้ำกระแซบหลายย้ายยาย ไปสิพาไปตามล่าหาเห็ดขอนสนเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องขาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
อ๋อ
มื้อนี้อากาศบ่ดีปานใดส่งคนน้อยขึ้นรถแล้วๆฟ้าครึมๆตอนแรกว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์หาล่าเห็ดขอนสนอาพาได้ส่งข้อความติ๊งๆมา ปาดพี่น้องขาเบิ่งแหน่ แซ่บเด้อค่ะเด้อการันตีจากยายตาอ้าวคอหักไปทางไหนละอันนี้ การันตีจากยายตายายตาเป็นคนว่ามากินเห็ด ได้กินแล้วแซ่บค่ะแซ่บหลาย เนาะค่ะเนาะ อีแม่ป่านนี้ว่าปีกายนี่ปีที่แล้ว อีหลาตากอันโอ้ย ใส่ช่องฟิตมาให้แม่ซิมนำแน่มันบ่มีปีที่แล้วบ่ เห็นบ่หลายค่ะ งัดแล้วเนาะพี่น้องค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ย ค่อยเอานี่ออกมากันคือแข่งกันเริ่มเห็ดปวกเลย ปีนี้เลยอีแม่เอ้ยเจ้าสิได้กิน โอ้ยขอโทษค่ะ
โอ๊ยเสียดายเนาะมาบ่ทันต้นหนึ่งเฒ่า
ขอนนั่นเนาะขอนนั่นเท่าเมิดขอนเอาโลด
เออ จั่งซี้ล่ะ
ปาดนางนี่ไปง่ายมันจะใส่อีกแล้ว
ทางเทิง หักเอาโลดเด้อยายยามล้างข้อยท่ากินดอก
ตัดเราตัดแล้วตัด
หักมันจั่งรู้ว่าหม้องใดอ่อนใดแข็ง
แม่นบ่ ไปพี่น้องค่ะย่างหาต่อ
ตัดมีดมันก็คมเนาะ
ม่วนเลยพี่น้องค่ะตามล่าหาเห็ดขอนสนบ่เคยได้กินกินแล้วติดใจเห็ดปวกบ้านเราดีๆนี่เองเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา กำลังย่างค่ะมาทางในอีกเพียพออีกสิให้เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะนางแบบข่อยยืนเฝ้าท่าแล้วเนี่ยบาดเนี่ยเนี่ยเฮ็ดสงะสิเงะอยู่
เอ้ยมาขาก่อนนี่เด้
เนี่ย ปาดขาไหมขาขาพี่น้องขาขาบัดนี้ว่ามันขายายตาเอ้ยสะอ่อนเห็ดเพิงหวานแล้วก็มาสะอ่อนเห็ดขอนสนน้ำกันค่ะพี่น้องปาดขาจุ่มนี่แม่นาง
ก็จังว่า
สะอ่อนเห็ดขอนเอ้ยสะอ่อนเห็ดผึ้งหวานแล้วก็มา
ปีนี้มันออกบ่หลายแหม
ขอนสนต่อจ้าเนี่ย
อันนี้บ่เอาดอกกินล่ะเพื่อไปพ้อป่าหน้างามกว่านี้เทื่อมันมีนะ
เนี่ย
เออบ่เอาให้มันกินต่อไป
เต็มตาเลยค่ะ
อืมของใจ
เจ้ามีหมองใส่
เงาหนึ่งเงาหนึ่งเงาหนึ่งเงางาม
ใช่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 
กินแต่ดอกน้อยแต่ว่ามันอุดมสมบูรณ์
ป๊าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเงานี่ยังงามกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ
อืม
เนี่ย
อืม
ขาบ่ใหญ่ปานใดเนาะมันขึ้นที่เนาะ
แม่นแต่ว่าแซ่บกินคือเก่าใบไม้ใบหญ้าบ่ต้องเอาออกดอก
แซ่บมาก ไปเฮ็ดเอาเดี๋ยวไปเก็บเอาอยู่บ้าน
แล้วแต่เจ้าสิ
ฝนสิตกห้ามคอพี่น้องค่ะ
แล้วแต่จะทำนะคะ
สิเต็มตาแล้วยายตาสิพาไปลูบๆคำๆอยู่บ้านค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วทางพุ่นข่อยฟ้อยแล้วยางปลาได้อ้อมไปฮอดใสอยู่
บ่มีอยู่แค่นี้
นั่นมา
อืมนี่นะ
ปาดขามาโอ้ยมันกำลังขึ้นนาง
เหลืองซุ่มหนึ่ง อืม
กำลังขึ้นกำลังขึ้นขาแม่เบิ่งเนี่ย
คุณลางคนว่าอั่นให้ตัดเอาแต่ดอกอีสันก็งัดแบบนี้ทุกปีก็ขึ้นอยู่เดะล่ะก็บ่เห็นมันตาย
ผู้เจ้าหนึ่งเพิ่นก็ตัดผู้เจ้าหนึ่งเพิ่นก็งัด
อืมสปอยอยู่ที่ดอกเห็ดตัว
แม่นไม่ได้อยู่ที่ขา
เห็ดขอนหรือเห็ดหยังก็สิอยู่หม้องเดียวกันตั่ว
อยู่ดอกคือกันหมดอุ้ยนี่กำลังอ่อนๆคือยายตาเอามือนั่นเลยนี่
อืม
เอ้ยขาไหมสั่นปั่นโลกก้าบ้านนี่
อืมขี้ดินเด้หนักตา
<laughs> ขึ้นมุนดินขึ้นคือจ้างอันเห็ดปวกนี่พี่น้องเอ้ย
จ้ะปีต่าง
ปัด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 อันนี้ถ้ากินแล้ว
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปลงไปเอาเองนี่พี่น้องค่ะโอ้ยดอกเห็ดค่อยตีลังกาออกจากกระตาแม่บ้านนี้สิพาชมความงามงามงามค่อยๆเดี๋ยวสิหักการันตีจากยายตาเด้อค่ะเด้อยายตาว่าเป็นคนมักกินเห็ดแต่แซ่บแซ่บอาภาบอกว่ากินแล้วสิติดใจข่อยบอกแล้วว่าซั่นว่าเอ้ยติดต่างว่าได้กินเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะเห็ดปวกมันก็คืออีหลีพี่น้องค่ะคืองัดเลยจ้ะ คือยับมาบ่ทันอุ้มนี่ขันมาบ่ทันแกเด้อพี่น้องโอ้ยขาหักเอาก่อน เสียดายค่ะ มาบ่ทันนี่เฒ่าเดี๋ยวนี้กำลังสิบานพี่น้องค่ะโอ้ยเต็มตาแล้วค่อย โอ้ยเลยสิหัก แน่พี่น้องค่ะได้เต็มตาค่ะ เต็มตาสวดมูกกุกเดี๋ยวสิพา ขับรถออกไปเบิ่งอีกป่าไม้คันมีก็สิได้เก็บให้เบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ คันบ่มีก็เฮาก็สิได้กลับบ้านไปทำความสะอาดเห็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บบอกอีกกันที่ว่ายายตาเว้าลุเว้าลำลีลำไรแซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลี อันนี้ขอนสนน้ำผึ้งมันสิมีอีกพันหนึ่งออกดำๆเนาะนางเนาะ ออกสีดำๆตัวนั้นออกสีดำๆกะแซ่บคือกันแต่บ่แซ่บเท่าตัวนี้ว่าซั่นอาภาว่าเดี๋ยวก็ต้องลองกินทั้งสองอย่างเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้องค่ะพา ออกไปหารถแล้วจ้า มาป้าไม้แล้วค่ะ มาป้าไม้แล้ว กำลังขึ้นเหลืองเออเฮ้อเอเฮปาดขาไหมขาขาพี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่ง แม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งขาใหญ่ก็โป้มือเด้อ งามหลาย เอ้าโอ้ยต้นหมากตำแย แงกะแง ข่อยบ่ย้าน ดอกใหญ่ปานนี่ ไม่ตื่น ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ว่ามันนิ้วนางสาวไทยบ้าน เฮ็ดสวยรวยอยู่ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยงามหลาย อยู่ติดถนนใหญ่เด้อค่ะเด้อขอโทษหลายๆเสียงอยากดังแน่ <laughs> โอ้ยขาอยู่แม่ข่อย
ก็ใหญ่โพดสองสามดอก
พูนพูน
เหยียบ
โอ้ยอยู่ไส
นั่นดิสามดอกนี่
เดี๋ยวเอาจุ่มนี่กันสั่นเหลียวเห็นจุ่มนี่ เหลียวเห็นอยู่คนละทาง ดอกนี้ก็แม่นเด้นะโอ้ยนี่สองดอก
ดอกนี่นะคะต้องสอง
ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่แต่บ่ บ่ดกปานใดปีนี้อาภาว่าเพราะว่าเขาเจ้าตัดต้นไม้ลง
บ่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 ดู
ไม่ดกเลยว่าซั่นนางว่า
ปกติอันค้อนเดียวตอนค้อนแรกเขานี่เต็มแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปค้อนอื่นค่ะ
เต็มตาแล้วแม่นบ่
อย่าว่าแต่เต็มตาเต็มสามตาพุ่น
ติ แต่มันมันก็กำลังอ่อนๆอยู่เด้ว่าหั่นเฮาจงไว้โอ้ยพี่น้องค่ะ
โอ้ยมันออกไปจนพูนทางฮอดไร่นาพู้นยายมันคืดไปบักยาวเลย
นี่ค่ะ
งามคือหยัง
เออเออเออ ระวังระวังหมามุ้ย
เดี๋ยวมันจะสามดอกกันเอาไหมเนี่ยอันนี้บ่เอาดอกมันบาน
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ นี่จุ่มหนึ่งนี่ โอ้ยหมามุ้ยจุ่มนี่แม่เออข่อยก็ลุยแล้วล่ะเออเออ มุ้ยก็มุ้ยอ่ะว่าไง ของแซ่บค่ะของแซ่บ จุ่มหนึ่งค่ะ เบิ่งท้องกูดูท้องแก่ไป ท้องยังไม่แก่ นี่ ขาขันเถาดอกบานจังซี่แล้วสิอยากหยาบค่ะ เอาแต่ นี่เนาะ เอาแต่เอาได้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้องค่ะย่างเบิ่งต่อค่ะ พี่น้องค่ะ อ่อนๆค่ะ อาพาไปปีนเอา เจ้านี่เดี๋ยวเขาจะไปปีนเขาพอละ โอ้ตาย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  เอ้ยบักยางงามโอ้คนจุ่มหนึ่ง
ใช่ ไปแม่ไปแม่
โอ้
สูงปานนั้น
งามไม่อัน ค้ำผู้ขาอยู่หั่นน่ะเรื่องของเรื่อง เอ
โอ้ย้
ย
เอาตาเปิดมา ไปอันลาบเริ่มแรงลาบเห็ดขอน
ลาบเห็ดขอนสนติ
Yes
เดี๋ยวเอาจุ่มนี่กันพี่น้องค่ะ
ออกโคตรหนาเลย ว่าแต่ย่ายจุ่มมันข้างหน้านะบานก็
เดี๋ยว เขาเห็นเดี๋ยวดอกเขาเห็นอยู่ดอกหนึ่งอยู่
ว่าไม่ดอกเดียวก็ต้องไปเอาไม่ดอก
ปล่อยมันไปเป็นแต่แนวตีนมีดอกเดียว
มันสิว่าคุ้มค่าถ้าเกิดมันขึ้นนะ
<laughs> กิ่งคุรุคุรุมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากิ่งคุรุคุรุนำกันเออ โอ้ยเบิ่งแหน่ ดอกอ่อนๆนี่ค่ะมีอีกบ่คะ ปีนมืนตุลวยตะลาย
ไม่ใช่ดอก เจอแล้วบ่
ตาดีดังดีติ
แม่นแล้ว อันนี้ก็เอาเป็นลาบแต่อันนั้น
เอาตะก่อนนี้นะ โอ้ย มึงเด้อพี่น้องค่ะ
สวยเลือกได้อีก
สวยเลือกได้จกจกโจกมาจกเห็ด ขอนสน หมดเห็ดผึ้งหวานให้จกแล้วก็จกขอนสนต่อจ้า
เอ้ยค่ะ
ค่ะเห็ดจั่วดัวอยู่เอ้ย มีอีกบ่
ว้าวพี่เลย อุ้ยเขาจะเป็นออยน้อยเนาะ
เออ เออ
ไม่น่ามันออกบ่ค่อยได้ย่างขึ้นมาฮอดพี่น่ะมันเต็มตาคน
เสียดาย มันหลายแม่นบ่แสดงว่าปีนี้มันสิบ่ทันได้ออกหลายหรือมันสิบ่ออกหลายเนาะ
ดีนะเราสิออกบ่ล่ะ
โอ้ยว่ามันโศกสองสั้นเฒ่าแล้วพี่น้องค่ะ เฒ่าแล้ว เนี่ย เห็ดที่เขาเก็บที่มันเปลี่ยนสีนะคะเฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เนี่ยเฒ่าแล้วเอาบ่ได้แล้วค่ะ ความสวยความงาม นี่เพิ่นอยากขึ้นลาตัวนี้ ปะเฮาย่างไปเบิ่งทางนั้นต่อจะได้เห็ดขอนสนตื้มค่ะ
มันก็บ่ใหญ่ขึ้นปานใดเดะล่ะ
พี่น้องค่ะเฮาสิมาเอาเห็ดหนังไก่เล่า
บ่ใหญ่เดะยาย
เห็ดหนังไก่เฮาพ้อไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิ เอาแตะดอก พอเอาได้เนาะค่ะ
เฮ็ดอันนี้ข่อยออกแล้วยายเอ๋ย
พอ เห็ดหยัง
เฮ็ดที่ข่อยมักกินนั่นแหล้ว
เห็ดอะไรเดี๋ยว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 สิไปเบิ่ง เอาแต่
แต่ว่ามันทันได้ใหญ่
ได้เห็ดขอนสนแล้วก็ได้เห็ดขอนสนแล้วก็เลยมาใส่เห็ดหนังไก่ค่ะ เอาพอไว้ มึงเนี่ยค่ะ
มันสิออกในอาทิตย์นี้เหรอยาย กำลังขึ้นน่ะ ออกแค่ละอาทิตย์นี้ มันขึ้นสองจุ่ม
อีหยังเดี๋ยว
ที่มักกินน่ะ
โอ้เห็ดดำน้อย
Yes ของโปรดย่างตัว
โอ้ยจักหน่อยนี่พาไปเขาพุ่น
โอ้ยสิได้กินมันอยู่ใกล้บ้านนะ สิกินใกล้ๆนี่แท้
ก็สิกินใกล้ๆนี่แหละก่อน ไปละไปเบิ่งก็ดูเพิ่นว่าเห็ดดำขึ้นแล้วว่าซั่น
ขึ้นสองจุ่มเลยเนาะ เห็นไหม นี่จุ่มหนึ่งนั่นจุ่มหนึ่งแล้วเห็นว่ากำลังขึ้นกำลังซอขึ้นนั่นน่ะเห็นว่านั่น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 
โอ้กำลังซอ กำลังซอเหยาะเอาเหยาะไอ้แยะ
นั่นโอ้ยนั่นนั่นนั่นอ้ายอย่ามาอย่าเอาของข่อยนะอย่ามาเอาของข่อยนะ ข่อยพ่อของหมองนี่หามาเอาของข่อย
<laughs> พี่บ้า พี่บ้าพ้อเห็ด
มันไก่มันไก่ให้ข่อยกินมึงที่เรายากมึงมึงมึง
ใช่
เห็นปะ
อุ้ยพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
มันไก่บ้านให้ข่อยกินเจ้าเจ้าว่าเจ้าบ่มากินข่อยมากิน
กำลังซอ เฮามาเก็บแล้วเฮา
เออข่อยมากิน
เออ
มึงต้อง
โอ้ยเขาอีกเขาหนึ่งนั่นเจ้แม่นก็บ่แม่นว่าไก่เด้นางเออเออเออน้ำปักข่อย
เออสิไก่สิไก่กับช่างว่ากันนะคะโอ้ยยายขันไม่แห้งหลายเมีย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใหญ่กันคราวเดียวเท่าละ
เจ้าบ่มาข่อยมาเจ้าเลี้ยงไม่ยัง
แต่ว่าอย่าให้แดดมาฆ่ามัน
นี่น่ารักนี่แต่ว่าอาทิตย์นี้จะฝน
คัน ก็จังว่าคันแดดมาฆ่ามันตาย
อุ้ยงามอุ้ยกำลังขึ้นเป็นยุ่มเป็นยุ่มอย่ามากินของข่อยนะ แต่แข้ง
พี่ปอบพ้อเห็ดพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวยัง
พี่ปอบ
แข้ง
พี่ปอบพ้อเห็ดอย่ามากินของข่อยนะว่านะ
เฮ็ดอย่างอื่นบ่แพงปานใดเฮ็ดอย่างอื่นกินโลดบ่อันนี้
มึงแน่มึงแน่พี่น้องค่ะ
บ่ซ่า เฮ็ดอันนี้อันหัวซ่าอยู่มักกินของคนมักเนาะหมูยายเป็นยุมเป็นยุมอยู่
จังหวะ
เก็บไปโลดเฮ็ดอันนี้ข้อยเก็บข้อยก็บ่เคยกินข้อยมีแต่เก็บกิน ว้ายยายยายยาย
อะไรอะไรป๊าดพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่ง
ยาย มาแล้วมาแล้วของโปรดอาภามาแล้ว
แม่นหมดแม่นหมด เบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่แม่นหมดเบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งยุ่มนี่ยุ่มนี่
เออหลายหลายเฮ้ยของโปรดอาภามาแล้วมันเร็วมันเร็วมันเร็ว เฮ้ยโอ้ยดอกนึงนี่โอ้ยดอกไงนี่
อันนี้
เอากินกินกินโอ้เต็มเลยเต็ม
<laughs> อันนี้ของโปรดยายตานี่หนังไก่
ตัวตัวบ่โปรดน้ำไผ่นั่นเฮ็ดอันนี้บ่พอบ่มัก
มึงไงค่ะ
อาภามาเฮ็ดอันนี้ จบกันอุ้ยแสดงว่าเก็บปลาทางอื่นก็คือสิออกแน่ๆเลยเนาะ
เมื่อวานนี้เราไปเบิ่งแล้วป่าใหญ่นั่นบ่ได้มีแต่ว่าแฮนเองน่ะแน่นอนป่าใหญ่ที่
อืม บ่เขาว่าไปมันไกล
เออมันไก่คือว่านั่นแหละ
ไง
นี่ค่ะ
ว้ายยาย
ฮะ
ลาปากข้อยแล้วบัดนี้ ยายมาเก็บของข้อยนะ มาถามไปข้อยเก็บเด้อ
เออ
ได้เฮ็ดกันย้อนเฮ็ดนี่
<laughs> โอ้ยสิได้ผิดกันย้อนเห็ดพะนะ
โอ้ยทางนี้หลาย
เดี๋ยว
อย่าเข้ามาใกล้เด้อมันสิเหยียบเห็ด
ค่อยๆค่อยๆแกะเอาอันนี้กัน
โอ้ยหลายเนี่ย
เฮ็ด เฮ็ดตาบ่ผิดไผดอกเลี้ยงเห็ดนี่บ่อืดบ่ยาก จักหน่อยนี่สิได้คานเก็บเอาคันเห็ดดำนางเอ้ย เออหนามเนี่ยใบอันนี้เป็นหนาม
อ๋อเหยียบหลายแหม กำลังขึ้นเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
เออ แล้วก็เก็บให้แล้ว
อะไร
เฮ็ดอันนี้ล่ะ เบียดขนมันนะ
ขี้เดียดก็อย่าไปเดี๋ยวสิไปเก็บเอง
ว่ามันสิเขามาเหยียบเห็ดข่อย
พูดแล้วเพิ่นย้านข้อยไปเหยียบเห็ดดำเพิ่น
เด้ ต้องเก็บต้องเก็บให้ทางออกก่อนนะเหยียบเห็ดกัน
ดอกน้อยจงไว้นี่มื้อรุ่นจังมาเอาค่ะ หาพักกัน
ที่บอกไปก่อนว่าไม่เหยียบเห็ดข่อย
นาง
โอ้ได้ห่วงห่วงห่วงเห็ด
นางย้านข้อยไปเหยียบเห็ดดำนาง
แจ๊สนี่นี่
นางนั่นสิเหยียบเห็ดเหลียงข้อย
นี่ก็เห็นอยู่ก็บ่เหยียบ ข่อยย้านแต่เจ้ามาเหยียบเห็ดข่อย
นี่ค่ะ
ข่อยสำรวจเลยนี่
ข้อยบ่เหยียบพะนะ หัวหลุดละทางหนึ่ง
เตะซื่อๆมั้ง
เออเตะ
อืม ว้ายลาปากมาแล้วลาปากมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเทศกาลตีลังกา ขึ้นภูเขาก็ใกล้จะมาถึงแล้ว
โอ้ยรอคอยมาแสนนาน
นี่ค่ะ
ในที่สุดก็มา
เห็ดหนังไก่สีเหลืองเด้อค่ะเด้อ มีมือเดียวสิได้ไปคอยเล็มอยู่บ้านใช้ก็เห็ดขอนสนค่ะ
มันเป็นจั่งใดไป มันเป็นจั่งใดไป
เดี๋ยวสิไปยำเห็ดขอนสนให้น้องป่ากิน อยู่ในนี่หลายกะสิขึ้นลาพี่น้องค่ะนี่ค่ะเห็ดผึ้งเลือดเนาะค่ะเนาะหาหมู่มันค่ะพี่น้องค่ะเริ่มแห้งเริ่มแล้งเริ่มลาแล้วเห็ดก็เริ่มวายพี่น้องค่ะเอ้าทางนี้ดอกใหญ่แล้ว
ย่างมันเฒ่า มันก็มีอยู่แค่นี้บ่เก็บดอกเนาะนี่มีอยู่แค่นี้แค่นี้มันบ่ฮู้ว่าสิเก็บไปหยังน่ะ
บ่
นั่น
เอาไปหมกที่เห็ดขอนสนเท่าแล้ว
บ่มันสิเสียรสชาติเห็ดมันรวมกันบ่ได้
อืม มันทันได้ออกหลายมันทันได้ออกหลาย
อืม มันออกมาเบิดเลยนะมึง
เอ้ามันมีให้ฮอดเห็ดขอนสนอีกพันหนึ่งตอนนั้น
Yes มีเออบ่มักกินบ่กิน
แม่พี่น้องดอกเริ่มใหญ่แล้วค่ะดอกเริ่มใหญ่แล้วโอ้โอ้ได้ตีเห็ดขอนสนอีกพันหนึ่ง
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกัน
พันหัวขนน่ะขาขาสั้นขาเตี้ย
โอ้ยวึ่ง
หือ
ตุ๊ดดีตุ๊ดดี
บอกเขาเถอะเก็บบ่เนาะมันสิได้พอออมบ่เนาะ
นี่ บ่บ่
ไม่เก็บดอกเนาะ
เดี๋ยวย่างเบิ่งเกิน
บ่มัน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 ก็ออกไปจนฮอดเทิงๆหั่นล่ะ
นี่ตุ้มหนึ่ง
อันนั้นล่ะมันก็มีแค่นั้นแหละ
มันมีแค่นี้แหละเดี๋ยวจ้ามันใหญ่จังมาเก็บเทีเดียว
ตายดิ
ว้ายเห็ดแต่ดำโผล่แล้วจ้าพี่น้องกำลังโผล่ค่ะกำลังโผล่
อืม อืม มันยุบเห็นบ่มันถูกแดด
มันยุบมันถืกแดดว่าหั่น
จักหน่อยให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนแม่พามาเก็บ
แม่นให้มันใหญ่กว่านี้จังมาเก็บมีแต่เราที่รู้
ไผสิรู้นำเดี๋ยวนี้ถ้าบ่บอก
<laughs> บ่บอก
ถ้าบ่บอกไผนี่ก็บ่มีไผรู้เด้อป่านี่เก็บความลับดีคือสิตายนี่
บ่บอกเมื่อไหร่พี่น้องค่ะได้เห็ดหนังไก่เห็ดขอนสนปะพาบูป้าไปเกิ้นพี่น้องปะค่ะพี่น้องค่ะพายเซอีกแล้วเห็ดผึ้งก็พายเซเห็ดขอนสนก็พายเซพาออกมาเบิ่งแจ้งๆค่ะเบิ่งไงเห็ดขอนสนน้ำผึ้งค่ะสวยสวยงามงามตื่นขึ้นส่งลูกแล้วแต่แปลงแต่ฟันพากันบ้าหลายของแซ่บค่ะของแซ่บมาค่ะมาง่ายไปป้าไม้เนาะค่ะเนาะคันพ่อก็สิได้เก็บคันบ่พ่อเขาก็สิได้เมียบ้านไปทำความสะอาดเห็ดค่ะไปจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ